สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของอาจารย์อี๊ดนะครับ เลขหลักร้อยนะครับ แม่นๆ นะครับ งวดก่อนเสียดายหลุดนะพี่น้อง เลขเบิ้ลมาแทนนะครับ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเพิ่นว่านะครับ ลองไปติดตามต่อว่าอาจารย์อี๊ดให้ตัวใดนะครับ เลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะครับ งวดนี้เพิ่นก็มั่นใจคือเก่า ลองไปติดตามกันเลยครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ อาจารย์อี๊ดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ เลขเบิ้ลมาดีเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ ตั้งกล้องแล้วใช่ไหมคะ
ตั้งเรียบร้อยแล้วอาจารย์
<laughs>
เลข
เบิ้ลจริงๆ เลยนะ
ครับ อาจารย์อี๊ดมีโชคไหม
อ๋อ ได้อยู่ค่ะ ได้ค่าขนมหลานอยู่ค่ะ
ได้ค่าขนมหลานนะครับ อาจารย์
ได้ค่าขนมหลาน
อาจารย์มั่นใจว่าเบิ้ลจะมาเลย รูดเลยใช่ไหมอาจารย์ รูดเบิ้ลเลย
ใช่ใช่ รูดตั้งแต่ 00 ถึง 99
อ๋อ ได้กำไรนะอาจารย์
ได้ค่ะ ได้ ได้
อ๋อ ครับผม
ได้ค่าขนมหลานพอดีแหละ ไม่รู้ว่า FC ถูกกันบ้างหรือเปล่า
มีบางคนบอกว่าถูกอยู่ครับ ก็มั่นใจเหมือนอาจารย์ว่าอาจารย์ว่ามีเบิ้ลเขาก็เลยเอา 00 เหมือนกัน จนถึง 99 เหมือนกัน
อ๋อ ครับ มีอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ ยังมีคอมเมนต์มาอยู่ครับผม
อ๋อ
มันมีเบิ้ลมันชอบหลุดใช่ไหมอาจารย์ ท่านมีเบิ้ล
ใช่ใช่ ถ้าเบิ้ลเมื่อไหร่สูตรก็จะหลุดทันที ก็เดี๋ยวงวดนี้ก็เหมือนลักษณะเหมือนคล้ายว่านับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่นะอาจารย์เนาะ
แต่ถ้าสมมติว่ามันให้ไปวันนี้ถ้าเข้าวันศุกร์ก็โอเค ก็คือไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ถ้าหยุดปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนสูตร
ครับผม
เพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม จะเป็นสูตรใหม่ใช่ไหมครับอาจารย์ทีนี้ หรือใช้สูตรเก่าก่อน อะไรนะ จะใช้สูตรเก่าก่อนหรือสูตรใหม่ครับวันนี้
สูตรเก่าก่อนค่ะ
อ๋อ เก่าลองดูก่อนนะอาจารย์เนาะ
ค่ะ ลองดูก่อน ก็ซื้อกันเล็กๆ น้อยๆ ลองดู ถ้าเกิดมันเข้าวันนี้ ก็เข้าพรุ่งนี้วันศุกร์แล้ววันจันทร์แล้วก็ถึงค่อยว่ากันอีกที
ครับ ถ้าไม่เข้าก็เปลี่ยนสูตรใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่
เนาะ เป็นธรรมดานะครับ
หมอหลวยพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วอาจารย์ครับ
พร้อมแล้วนะโอเค
ครับผม
รูด 8 กับ 9
ครับผม
แล้วก็ 70 71 72 80 81 82 90 91 92 บนล่างกลับด้วย
ครับผม
แล้วก็หลักร้อย 570
5 นะครับ มี 7 มี 0 นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ลองดูนะ ลองดูวันศุกร์ว่าจะเป็นยังไงสูตรนี้
ครับผม
ถ้าถูกก็คือเดินต่อ ถ้าผิดก็คือต้องเปลี่ยนสูตร
ครับผม
ค่ะ เพราะมันก็เข้ามานานมาก
ออกมานานมากเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ มันนาน
สูตรนี้มัน 30 กว่างวดเนาะอาจารย์
30 กว่างวดค่ะ แต่ก็คือเมื่อวานนี้ก็คือมั่นใจว่ากลัวมันหลุดเหมือนกัน เพราะมันต้องออกเบิ้ล
เออ เพราะอาจารย์ก็บอกนะว่าจะเบิ้ลมา
ค่ะ ก็บอกยังดีว่า เออ ยังได้บอก FC ว่า เออ เบิ้ล 80 เปอร์เซ็นต์นะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ค่ะ
FC ก็บอกว่าตามต่อไม่เป็นไรอาจารย์ มีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ใช่ ก็ลองทวนดูอีกทีดิ
ครับผม เอาแม่ตุ้ยครับผม
มีวิ่งรูด 8 กับ 9 จับคู่ 70 71 72 80 81 82 90 91 92 หลักร้อยมี 570 ค่ะ ถูกไหมคะ
ค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ
ถูกเนาะอาจารย์เนาะนะครับ ก็
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อนะครับ ที่แบ่งปันในทาง FC ตลอดเนาะ ค่ะ ก็มีผู้ฝากมาอยู่อาจารย์เด้อ โอนไปอีกเด้อนะครับผม มีผู้ฝากของเก่ามายัง
อะไรนะคะ
ยังมี FC ฝากมาให้อยู่ เดี๋ยวโอนไปให้ครับผม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ครับ ขอบคุณมากๆ ขอให้ FC งวดนี้ถูกกันนะ
ครับผม ครับผม ขอบคุณอาจารย์มากๆที่แบ่งปัน
จ้า สวัสดี
ครับ
ค่ะ จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับอาจารย์อี๊ดเนาะ เพิ่นให้มาด่วนๆเลย เพิ่นว่าแก้มือใหม่นะครับ ให้มันมักเบิ้ลมา มันจะหลุดน้องเพิ่นนะครับ ให้เบิ้ลเข้านะครับ เพิ่นก็บอกอยู่เมื่อวานว่าเบิ้ลนี่ 80 เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอก FC อยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เลือกผิดตัวผิด เพิ่นให้มา 22 รู้สึกว่ามี 55 กับหยังนี่แหละ มันบ่เข้าเนาะ สำหรับเลขเบิ้ลของเพิ่น แต่ว่าตัวเพิ่นก็ว่าบ่รู้ว่าจะออกตัวใดแท้ เพิ่นก็รูดคือกันเลย รูดแต่ 00 จนฮอด 99 นะครับ ตัวเบิ้ลน่ะนะครับ เพิ่นก็เลยพอได้ใช้ค่าขนมหลานอยู่นะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็ตามนี้แหละพี่น้อง หลักร้อยเพิ่นให้มา 570 นะครับ พี่น้องมีตัวใดในใจ เอามาจับใส่เอาเด้อนะครับ บนล่างนะครับ อันชุดบนนี่บนล่างเด้อนะครับ บนล่างไปกลับเป็นบ่ เพิ่นว่า
แม่น บนล่าง
บนล่างไปกลับเนาะ
เป็นบนล่าง
แต่ว่าหลักร้อยเดี๋ยวเพิ่นก็คัดมาต่างหากเนาะ
ค่ะ วิ่งรูดบนล่าง
ไปกลับ ไปกลับเพิ่นว่านะครับ
วิ่งรูด บนล่าง
ส่วนหลักร้อยเฮาก็หาจับใส่เอานะครับ ผู้ใดมักตัวใด อาจารย์อี๊ดลาวก็เว้าบ่เก่ง เออ ขนาดหมอรวยพยายามเว้าแล้วได้เคยทำนี่แหละ <laughs> บ่เอาพี่น้องเอ้ยนะครับ เออ ถนัดแต่เขียนตัวเลขเพิ่นว่านะครับ คุยนำบ่เก่งว่าซั่นนะครับ ครับ มีเอฟซีนะ ก็มอบน้ำจิตน้ำใจให้อาจารย์อี๊ดมาอยู่นะครับ หมอรวยก็จดไว้แล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวสิโอนไปเพิ่นมื้อนี้แหละเนาะ สำหรับคะแนนนะที่เอฟซีแบ่งปันมาเด้อนะครับ ตกค้างก็มีอยู่นะครับ ก็ตามต่อสำหรับวันศุกร์มีโชคอีก เฮาก็สนับสนุนอาจารย์เราไปเรื่อยๆ เนาะนะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็สิบ่ได้แพงเนาะ เฮาเอฟซีมีน้ำใจ
ค่ะ
อาจารย์ก็ย่อมมีน้ำใจตอบเพื่อนเนาะ ก็ต่างคนต่างแบ่งปันกันล่ะนะครับเนาะ มีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันเนาะนะครับ
ค่ะ
ผู้ใดให้เข้าตลอดก็ โอ้ รวยตายพอดีเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา ทุกอาจารย์นะครับ วันก็ถือว่าเข้าดีดอก ทั้งเฮาก็มีหลาย เข้าหลายท่านหลายอาจารย์อยู่ สำหรับเลขลาวพัฒนานะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆ นะครับ เลขไทยก็จะพยายามตามให้แล้วพี่น้อง เพราะว่าใกล้เวลาแล้วเนาะ ตุ้ย
ค่ะ
ใกล้รัฐบาลไทยสิออกก็เด้
มีแต่ลาวต้อย
มีแต่ลาวอ้อยต้อยเด้ <laughs> โอ้ย คือเขาร้องเพลงตัวนี้ มีแต่ลาวอ้อยต้อยซั่นนะนะครับ
ลาวมันออกดูเนาะ เอฟซีกับมัน
มันก็พอดีละ เฮาก็จะได้หาเลขไทยง่าย เพราะว่าลาวเนี่ย ไทยเนี่ยใกล้ๆ มื้อมันยิ่งแม่นเด้ครับ
ค่ะ
ยิ่งใกล้มื้อหวยออกยิ่งแม่นเนาะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็มีบางคนอยู่ที่เพิ่นฝันแต่ต้องแม่นก็มีนะครับ ก็สิฝันเบิดทุกคนแล้วล่ะ ก็สิพยายามตามให้เด้อนะครับ สำหรับหลายท่านหลายอาจารย์ที่เอฟซีขอมาเนาะ
ค่ะ
เอา ส่วนมื้อนี้เฮาก็เบิ่งอาจารย์อี๊ดเพื่อนบ้านฝั่งลาวไปก่อนนะครับ
ค่ะ
เอาก็มีนะครับ ให้มาวิ่งรูดนะครับ คือ 9 กับ 8 นะครับ ก็ 9 เลยล่ะนะครับ ไปกลับเด้อว่าบนล่างนะครับ 70 71 72 นะครับ 80 81 82 90 91 92 นะครับ ส่วนหลักร้อยเพิ่นให้มานะครับ มีสามตัวคือเก่านะครับ 570 นะครับ พี่น้องมีตัวในใจเอามาใส่กันนะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ แต่ว่าให้เป็นเลขล่างคือหลักหน่วย
ค่ะ
นะครับ ให้เป็นเลขสามตัวคือหลักร้อยนะครับ ให้เป็นเลขสองตัวล่างก็คือหลักหน่วยนะครับ พอเข้าใจเนาะ สมมติว่าพี่น้องมีตัวในใจมักแฮง 70 นี่อยากได้สามตัวเด้ เอาตัวใดมาใส่ ก็เอา 5 มาใส่ เอา 7 มาใส่ เอา 0 มาใส่เนาะ นะครับ หรือเพิ่นได้มา 81 เสีย โอ้ 81 มาตัวเดียวแม่น มั่นใจคักว่าซั่น อยากได้สามตัวเด้ว่าซั่น สิเอาตัวใดมาใส่ ก็มาเบิ่งหลักร้อยอาจารย์อี๊ดก็เป็น 581 781 081 สิแม่นไหมตุ้ย
ค่ะ
นะครับ อยากเล่นสองตัวบ่ สองตัวเขาก็หาตัวหน้ามาใส่นะครับ ก็จะได้หลัก 10 มาใส่นะครับ ก็จะเป็น 15 เสียนะครับ 25 สิไหมนะครับ
ค่ะ
27 20 เสียนะครับ ก็จะพอเข้าใจกันแล้วเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับที่ติดตามเราชมทางช่องหมอรวยกับแม่ตุ้ย
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกผู้ทุกคนนะครับ ให้กำลังใจเด้อนะครับ
ค่ะ
คนละไลค์สองไลค์ยิ่งให้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มาฝากมาต้อนเด้อนะครับ ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ